นี่คือแตงไทย ที่สวนรุกขชาติตาดธารทิพย์นะ ซึ่งก็ตอนนี้เป็นช่วงเดือนกรกฎาคมวันที่ 1 ก็ชาวไร่ชาวนาก็เริ่มทำนาแล้วล่ะ ก็มาดูสวน ที่ปลูกต้นไม้ในต้นประดู่ใหญ่แล้ว นี่คือบริเวณรอบๆกุฏิพระสงฆ์ต้นประดู่ที่เห็นก็คือเป็นข้างล่างเป็นแตงเท่านั้นแหละ เป็นแตงทั้งนั้นเลย รอบๆบริเวณ ย่านนี้ก็เป็นย่านประดู่นะ เนี่ยต้นประดู่ทางโน้นก็จะเป็นท้องไร่ของชาวบ้าน ท้องไร่ท้องนาเขาปลูกข้าวแล้วล่ะ ตอนเช้าวันที่ 1 กรกฎาคมก็ไม่แดดมากวันนี้มีเมฆนะ อากาศไม่ร้อน นี่ก็คือแตงทั้งนั้นเลยกำลังโต ทางโน้นก็จะเป็นต้นยาง นี่เป็นต้นยาง นี่ก็แตงไทยกำลังโตกำลังเป็นดอกก็มีหลายพันธุ์แตงไทยมีสีลายสีขาว บางพันธุ์ก็สีขาวทางนี้จะเป็นต้นยาง นี่ประดู่ก็โตแล้ว นี่ยอดของประดู่ที่เห็นก็เป็นแตงทั้งหมดเลยแตงกำลังโต พาเดินชมไปเรื่อยๆ แถวนี้เป็นต้นยาง ส่วนมากจะเป็นแตงลาย แตงขาวก็มี เนี่ยแตงขาว ฝนตกก็ฝุ่นกระเด็นขึ้นมา แถวนี้จะเป็นต้นตะเคียน ป่าตะเคียนแถวนี้ ตะเคียนก็กำลังโตเหมือนกัน แล้วก็มีแตงเป็นระยะระยะ เนี่ยป่าตะเคียน ตะเคียนก็กำลังโต นี่คือภาพรวม รอบๆสวนรุกขชาติตาดธารทิพย์ที่ปลูกต้นไม้ไว้ 1,400 ต้นก็มีตะเคียน มีต้นยาง มีพะยอม มีประดู่ มีพะยูง มีต้นสักทอง แล้วก็หลายๆพันธุ์ผสมผสาน ในภาพรวมณวันนี้ ต้นไม้ก็กำลังโตอย่างตะเคียนนี่กำลังโตขึ้นถึงอกแล้ว ขึ้นถึงอก โซนโน้นก็จะเป็นต้นสัก ต้นสักอยู่ไกลหน่อย โซนโน้นไม้สัก